เป็นข้อสอบนะคะ pre-test สวนกุหลาบนะคะ ในครั้งที่ เก้า ในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เรามาถึงข้อ หกสิบแปด แล้วนะคะ บุคคลในข้อใดต่อไปนี้ ข้อ หกสิบแปด โจทย์ถามว่า บุคคลในข้อใดต่อไปนี้ไม่มี ส่วนช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขาบอกว่าไม่มีนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สมหมายใช้กระดาษทั้งสองหน้า เออสมหมายใช้กระดาษทั้งสองหน้าก่อนจะทิ้งแน่นอนค่ะ อันนี้เขามีส่วนร่วมนะคะ คือกระดาษใช้สองหน้าใช้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดอะค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ สม สมสมัยแยกขยะทุกครั้งก่อนนำไปทิ้ง แน่นอนค่ะ บางขยะอาจจะเป็นขยะที่ไม่ต้องเอ่ย สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ข้อสามค่ะ สมสมสมรนะคะ นำสมสมรนะคะ นำขวดน้ำที่ใช้แล้วนำมาทำเป็นแจกันใส่ต้นพลูด่าง ก็เอาขวดน้ำอะที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยแหละ ทำมาเป็นกระถางใส่ต้นพลูด่างนั่นเองค่ะ อันนี้ได้ ต่อไปจ้ะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่ะ สมชายใช้ช้อนพลาสติกนะคะ แทนช้อนโลหะเพื่อประหยัดน้ำในการล้าง อันนี้ถือว่าไม่ได้มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ นะ เพราะว่าอาสิ่งแวดล้อม เพราะว่าอาจจะต้องใช้ทำไมเอ่ย อ่า ในการผลิตพลาสติกถูกไหมนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้กระแสไฟฟ้า ซึ่งกระแสไฟฟ้าก็ต้องไม่มีอะไรเอ่ยจากทรัพยากรธรรมชาติเช่นถ่านหิน มันส่งผลกระทบแบบนี้หมดเลยค่ะ นั้นตอบข้อที่สี่นะคะ นะ บุคคลในข้อต่อไปนี้ไม่มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะ ก็จะเป็นสมชายใช้ช้อนพลาสติกแทนช้อนโลหะเพื่อประหยัดน้ำในการล้างนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อหกสิบเก้านะ ข้อหกสิบเก้านะคะ จากภาพระบบย่อยอาหารของมนุษย์อวัยวะใดที่ไม่มีการสร้างเอนไซม์เพื่อย่อยอาหาร ไม่มี ไม่มีการสร้างเอนไซม์นะนะคะ ในการย่อยอาหาร อ่ะ มาดู A A นะตรงนี้คืออะไร แน่นอนนะคือปากนะคะ คือปาก ปากมีเอนไซม์ไหม มีเอนไซม์ เอนไซม์อะไมเลสถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ B คือหลอดอาหาร หลอดอาหารมีเอนไซม์ไหมน้องๆ ไม่มีนะคะ นะ ต่อไปค่ะ มาดู C C คืออะไรคะ คือตับค่ะ ตับมีการสร้างเอนไซม์ไหม ตับไม่มีการสร้างเอนไซม์นะคะ แต่ตับทำไมเอ่ย สร้างน้ำดีนะคะ ทำให้ไขมันแตกตัวไม่ใช่เอนไซม์นะ ต่อไปจะมาดูตัว D D ตรงนี้นะจ๊ะ คืออะไร บริเวณตรงนี้นะคะ นะ ลักษณะเหมือนใบไม้ตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าถุงน้ำดีนะคะ เป็นถุงน้ำดี เก็บน้ำดีนั่นเองค่ะ นะ ต่อไปจ้ะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ อันที่ชี้ข้างในนี้นะ ชี้ข้างในตรงนี้นะ อ่า ข้อ G นะคะ G นี่เองตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ลำไส้ใหญ่ค่ะ G คือลำไส้ใหญ่นะ ลำไส้ใหญ่ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัว H ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ลำไส้เล็กค่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวตัวอะไรเอ่ย ตัว J ก็จะเป็นไส้ตรงนะ ส่วนตัว K ก็คือทวารหนักนั่นเองค่ะ อ่ะ ส่วน E E คืออะไรเอ่ย E คือกระเพาะอาหารนะ กระเพาะอาหารนะ ส่วน F คือตับอ่อนค่ะ อ่า เมื่อกี้ถุงมีครูพูดน่าจะพูดผิดมาคือถุงตรงนี้นะคะ อยู่ใต้ตับนะ ส่วนลักษณะเหมือนใบไม้เนี่ยคือตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนสร้างเอนไซม์นะคะ ตับอ่อนสร้างเอนไซม์นะจ๊ะ อืม โอเค เขาถามว่าไม่มีการสร้างเอนไซม์นะ A ไม่มีการสร้างเอนไซม์ใช่ไหม อ่ะ B มีไหม B ไม่มีนะคะ นะ B ไม่มี อ่า ตับไม่มี มี B C แล้วนะ อ่า ถุงน้ำดีไม่ อุ้ย ขอโทษค่ะ นะ ทำไมต่อเอ่ย D มีไหม D ไม่มีนะจ๊ะ G G มีไหม ลำไส้ใหญ่ไม่มีการสร้างเอนไซม์นะ อ่า ทวารไม่มีค่ะ ไส้ตรงไม่มีนะคะ แน่นอนค่ะ คือข้อไหน น้องๆได้คำตอบยัง จากภาพระบบย่อยอาหารมนุษย์ อวัยวะใดที่ไม่มีการสร้างเอนไซม์เพื่อย่อยอาหารค่ะ ก็คือหลอดอาหารตับทวารหนัก ถุงน้ำดีลำไส้ใหญ่แล้วก็ไส้ตรงนั่นเองค่ะ งั้นตอบข้อไหนคะ ตอบข้อสี่ และต่อมาค่ะ ข้อที่เจ็ดสิบจ้า จากข้อความต่อไปนี้ เจ๋งเข้า อ่า จากข้อความต่อไปนี้แล้วครูขอมาอ่านข้างหน้าก่อนเลยนะว่าเขาต้องการถามอะไร พฤติกรรมของพฤติกรรมข้อใดบ้าง ที่ส่งผลดีต่อการทำงานของระบบการย่อยนะคะ ส่งผลดีนะ กอไก่ค่ะ เจ๋งเข้านอนทันทีหลังจากทานอาหารเย็นเพราะพักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้คือผิดเลย ทานเสร็จไม่ควรที่จะรีบนอนทันทีเนาะ ต่อไปค่ะ จิบ จิ๊บนะคะ จิ๊บไม่ทานอาหารที่มีรสเผ็ดนะ แต่ชอบทานเมนูที่มีผักและปรุงสุกอยู่เสมอ อันนี้ถือว่าเป็น อ่า ส่งผลดีต่อระบบการย่อยแน่นอน ต่อไปค่ะ จ๊าฟใช้เวลาทานอาหารแต่ละมื้ออย่างรวดเร็ว เพื่อจะได้มีเวลาไปออกกำลังกายกับเพื่อน อันนี้ก็ไม่ควรรีบทานจนเกินไปนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่งองู <laughs> งองู จูนใช้เวลาในการทานอาหารแต่ละมื้อค่อนข้างนาน เนื่องจากชอบเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนนั่นเองค่ะ อันนี้คือเป็นส่งผลดีเคี้ยวอาหารละเอียดนะจ๊ะ ก็จะทำให้ ช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารนี้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นเอง ดังนั้นตอบข้อขอไข่กับอะไรคะงองู ก็เราก็จะเขียนข้อนี้นั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาต่ออีกกัน สักข้อหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะ ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด จ้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ข้อใดต่อไปนี้นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เมื่อสารได้รับความร้อนจ้ะ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ เออ ก็ข้อหนึ่งค่ะ คราบสีดำที่เกิดขึ้นอยู่ข้างแก้วเมื่อจุดเทียนไว้เป็นเวลานาน อ่า ตรงนี้คราบสีดำที่อยู่ข้างแก้วนะคะ ที่จุดเทียนไว้เป็นเวลานานแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการเผานะ การเผาหรือลนแก้วอะไรเงี้ยค่ะ แน่นอนมันเป็นเคมีนะ เออ การจุดเทียนจุดไฟเนี่ยค่ะ เป็นปฏิกิริยาเคมีแน่นอนค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ข้อสองค่ะ น้ำตาเทียนหรือขี้ผึ้งไหล อ่า เอาใหม่นะคะ น้ำตาเทียน เราจุดเทียนก็จะมีน้ำ น้ำหยดๆออกมาเรียกว่าน้ำตาเทียนหรือขี้ผึ้งเหลวนะคะ ที่ไหลออกมาเมื่อทำการจุดไฟ เขาเน้นคำว่าน้ำตาเทียนหรือขี้ผึ้งเหลวเนี่ยนะคะ ตรงนี้สามารถมันทำไมเอ่ยมาหลอมเป็นแท่งเทียนใหม่ได้ไหม คำตอบคือได้ อันนี้แหละคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ นะ เดี๋ยวนะ เออ อันนี้ก่อน หยดน้ำตาเทียนหรือขี้ผึ้งเหลวที่เกิดจากการแข็งตัว อันนี้ อ่า เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จริง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อน เน้นเป็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อ่านดีๆนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่ต้องเป็นแบบได้รับความร้อนซะด้วยสิ แน่นอนค่ะ ต้องเป็นแบบว่าลักษณะของการรับความร้อนนะจ๊ะ แต่มานี้การตัดไส้เทียนให้มีขนาดเล็กลง อันนี้ไม่เกี่ยวเลย ไม่ได้ อ่า อันนี้ การตัดนะคะ ไส้เทียนให้มีขนาดเล็กลง แน่นอนเป็นกายภาพแหละ แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นรับหรือคาย ไม่ได้มีการสูญเสียความร้อนแต่อย่างใด แน่นอนเราต้องตอบข้อสองค่ะ น้ำตาเทียนหรือขี้ผึ้งเหลว ถูกไหม เราสามารถกลับมาเป็นแท่งเทียนได้ แต่ตรงนี้มันเหลวออกมาเนี่ย จากการจุดไฟแน่นอนค่ะ มันได้รับความร้อน ดังนั้นตอบข้อสองเลยนะคะ น้องๆ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หมั่นทบทวนด้วยนะคะ